ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้งกระเป๋า Metamask ในโทรศัพท์มือถือกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเล่นเกม NFT ผ่านโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างเป็นระบบ iOS แล้วกันนะครับ ทั้ง Android และ iOS ทำวิธีการคล้ายๆกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนค้นหาคำว่า Metamask นะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนค้นหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเจอรูปหมาจิ้งจอกอันนี้นะครับ ให้เพื่อนกดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ใช้ Android นะครับ ก็จะมี Metamask เหมือนกันนะครับ แต่ระบบอาจจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ Kiwi Browser ได้นะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผมดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนเปิด Open ได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อน Open เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะขึ้นมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนกด Get Start ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีรหัส Metamask อยู่แล้วนะครับ หรือว่ามี Seed Phrase นะครับ ให้เพื่อนกด Import ได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนกด Import นะครับ ระบบจะให้เพื่อนใส่ Seed Phrase นะครับ ก็คือให้เพื่อนใส่รหัส สิบสอง ตัว ยี่สิบสี่ ตัว หรือ สามสิบหก ตัวตามที่เพื่อนมีนะครับ ทางด้านบนได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนจะไปสแกน คิว อาร์ Code เข้ากระเป๋า Metamask ก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำสำหรับเพื่อนคนไหนที่ต้องการสมัครใหม่แล้วกันนะครับ ก็สำหรับคนที่จะสมัครใหม่นะครับ ให้เพื่อนกดที่ Create New Wallet นะครับ หลังจากที่เพื่อนกด Create New Wallet นะครับ ให้เพื่อนใส่รหัสผ่านนะครับ ที่เพื่อนสามารถจำได้นะครับ เพราะรหัสตรงนี้เอาไว้เข้ากระเป๋า Metamask นะครับ ทุกครั้งที่เพื่อนเข้ากระเป๋า Metamask จะต้องใส่รหัสนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วกันนะครับ ต่อไปกด I understand นะครับ แล้วก็กด Key Password นะครับ ต่อไปนะครับ มันก็จะโชว์วิดีโอนะครับ ให้เพื่อนกด Start ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นระบบก็จะให้ดูความปลอดภัยของรหัสผ่านของเรานะครับ กด Start ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อน confirm รหัสผ่านเมื่อกี้ที่เพื่อนตั้งนะครับ เพื่อที่จะไปดู Seed Phrase นะครับ ให้เพื่อนพิมพ์ไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็กด confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะครับ แนะนำว่าเพื่อนอย่าเก็บเป็นรูปแบบดิจิตอลนะครับ ห้ามเซฟเป็นรูปภาพเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าวันดีคืนดีเราอาจจะโดนแฮ็กได้นะครับ ให้เพื่อนจดใส่กระดาษจะดีที่สุดนะครับ ก็สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ให้เพื่อนเตรียมกระดาษกับดินสอมาจดได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วก็กดวิวได้เลยนะครับ นี่นะครับ ระบบจะโชว์รหัสเหมือนเป็นรหัสลับนะครับ ที่เรารู้แค่คนเดียวนะครับ รหัส สิบสอง หลักอันนี้นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ แนะนำว่าให้เพื่อนจดใส่กระดาษให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าหากเป็นในรูปแบบดิจิตอลนะครับ เราอาจจะถูกแฮ็กได้หรือว่าโดนมัลแวร์หรือว่าโดนไวรัสนะครับ แนะนำว่าให้จดกระดาษจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็รหัสนี้นะครับ ห้ามบอกให้คนอื่นรู้เด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าเขาสามารถเข้ามาในกระเป๋าของเราได้นะครับ และทำการโอนเงินออกจากกระเป๋าเราไปกระเป๋าของเขาได้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ แนะนำว่าควรจะรู้เพียงแค่คนเดียวนะครับ หรือว่าคนที่ไว้ใจสุดๆนะครับ ก็ให้เพื่อนระวังกันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากหลังจากที่เพื่อนจดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนกด continue ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราจดถูกหรือไม่นะครับ โดยให้เพื่อนนะครับ เรียงตามลำดับคำตามที่เพื่อนจดมาตามเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนใส่ไปทีละคำได้เลยนะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนใส่ครบ สิบสอง คำแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนกด complete backup ได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปิดกระเป๋า Metamask นะครับ ก็สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่มีคำถามสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าต้องการให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย